สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมบรรยากาศตามท้องทุ่ง <laughs> ทุ่งแถวๆนี่แหละ ทุ่งแถวๆใกล้ๆบ้านนี่แหละ มื้อนี้พามาเบิ่งฝรั่งเกี่ยวหญ้าเนาะจ้ะเนาะ ฝรั่งเกี่ยวหญ้า ฝรั่งเกี่ยวหญ้านี่ใช้เวลาบ่โดนนะพี่น้อง <laughs> เผลอบ่ได้ เผลอบ่ได้คราวเดียว เรียบเป็นหน้ากอง <laughs> ด้วยเทคโนโลยี ด้วยอุปกรณ์ ด้วยหลายๆอย่างเนาะจ้ะเนาะ เขาจะใช้คนงาน แรงงานบ่ค่อยหลาย เกี่ยวหญ้ามื้อเดียวได้เป็นร้อยๆ เลย <laughs> สำบายคัก <laughs> ปีนี้บ่ปลูกหยัง ปลูกแต่หญ้า มีแต่หญ้าอย่างเดียว อากาศบ่เป็นใจ อากาศบ่สามารถจะเดาได้ว่ามื้อนี้จะหนาวหรือจะร้อน มื้อนี้จะ <laughs> อากาศดีฝนตก มีทุกฤดูในมื้อเดียวเนาะจ้ะเนาะ เป็นปีที่แบบเบิ่งยาก ถ้าสมมุติว่าลงพืชผลหรือว่าลงผลผลิตที่มันชอบอากาศร้อน แต่ว่าอากาศที่จริงมันหนาวมันเย็นจั่งซี้ มันก็บ่ได้ผล ก็คือถ้าเฮ็ดไปมันก็เสียพืชพันธุ์ธรรมดาแบบเป็นจั่งใดล่ะ โดยเปล่าประโยชน์ก็ว่าได้เนาะจ้ะเนาะ เอาที่ง่ายๆก็คือปลูกหญ้า ปลูกหญ้าไว้ให้สัตว์ หรือว่าปลูกหญ้าไว้ให้สัตว์เลี้ยง ช่วงหน้าหนาว ช่วงหน้าหนาวเป็นช่วงที่หญ้าพวกเนี่ยที่เราเกี่ยวไว้เนี่ย ตากแดดผึ่งแดดไว้อะ แล้วก็ม้วน ม้วนเป็น เขาเอิ้นหยังล่ะ ม้วนเป็นก้อๆ เป็นก้อๆ <laughs> โอ้ย เอิ้นบ่ถูก เอาไว้จะให้มันกินหน้าหนาวเนาะจ้ะเนาะ ม้วนพลาสติกอย่างดีเลยก็ว่าได้ ถ้าแดดดีๆแบบนี้เนาะ แดดแบบท้องฟ้า ท้องฟ้าสวยสว่างจ้าจั่งซี้ ท้องฟ้าเปิด ถ้าแดดแบบเนี้ย ตากแค่มื้อสองมื้อก็คือสามารถม้วนได้เลย อันนี้คือเฮาตัดผึ่งแดดเนาะจ้ะเนาะ ตัดผึ่งแดดไว้ พอให้มันแห้งๆกรอบๆก็ทำการม้วน ม้วนด้วยพลาสติกสีขาว สีฟ้า สีแดง สีมีหลากหลายสี สมัยแต่กี้มาใหม่ๆเนาะ มีแต่สีขาว เป็นคือจั่งแบบ คือจั่งไข่อะ <laughs> คือจั่งไข่เป็ดไข่ไก่อะ วางเต็มทุ่งนาเลย แม่นอิหยังวะ อ๋อ ที่ไหนได้ก็คือพวกหญ้าที่เขาเกี่ยวแล้วเขาม้วนเนาะจ้ะเนาะ ม้วน เก็บไว้ให้สัตว์กินช่วงหน้าหนาว ขั้นตอนก็คือต้องเกี่ยวซะก่อน เกี่ยวแล้วก็ตากผึ่งแดดไว้ ตากผึ่งแดดไว้แล้วก็จั่งทำการม้วน แล้วก็จั่งเก็บเข้าฟาร์มไว้เนาะจ้ะเนาะ เอาไว้แต่ให้สัตว์เลี้ยง พวกม้า พวกแพะ พวกแกะนี่แหละ เอาไว้กินหน้าหนาว ถ้าแบบม้วนธรรมดา ม้วนแบบบ่ใส่พลาสติกก็มี ก็คือเขาสามารถกินได้ช่วงนี้ จากช่วงหน้าร้อน จนถึงช่วงฤดูใบไม้ร่วงเนาะจ้ะเนาะ เราบ่ต้องพันพลาสติก แต่ว่าถ้าพันพลาสติกก็คือโดย จั่งใดล่ะ มันบ่แม่นพลาสติกได้มาฟรีๆเนาะจ้ะเนาะ เราต้องซื้อ เราต้องลงทุน ก็คือจะพันไว้หรือว่าห่อพลาสติกไว้เฉพาะกินช่วงหน้าหนาวเท่านั้น อันที่บ่ห่อหรือว่าบ่นี่คือม้วนธรรมดา ก็คือเอาไว้ให้เขากินช่วงนี้แหละ แล้วก็ช่วงรอยต่อระหว่างฤดูใบไม้ผลิ ฤดูใบไม้ร่วงไปฮอดหน้าหนาว กะประหยัดได้หลายเติบ <laughs> ประหยัดได้หลายเติบ ทุกอย่างแพงเนาะจ้ะเนาะ ทุกอย่างแพงคักช่วงนี้ สถานการณ์โลกช่วงนี้ทั่วโลกก็ว่าได้ สินค้าทุกอย่างราคาแพง น้ำหมอกน้ำมันแพง แพงทุกอย่าง บรรยากาศช่วงก่อนจะเที่ยงเนาะจ้ะ 4 โมง 5 โมง เห็นแดดๆ ส่ำนี้ แบบแดดๆ แบบนี้พี่น้อง อุณหภูมิยังอยู่ที่ 10 อยู่เนาะ 10 ถึง 15 ก็ถือว่าเป็นอากาศที่ อากาศดี ถือว่าเป็นอากาศดีก็ว่าได้ คือมันมีลม ถ้าอากาศแบบเนี้ยบ่มีลม มันจะอบอ้าว แต่ว่าถ้ามันมีลมมาจั่งซี้ ถ้าเข้าฮ่ม คันหนาวบัดเนี่ย คันออกแดดคันร้อน <laughs> อันนี้คือความรู้สึกของคนไทยเนาะจ้ะเนาะ คนที่มาจากเมืองร้อน ถ้าอากาศแบบนี้ก็ประมาณหน้าหนาวบ้านเฮา 10 ถึง 15 องศา ถือว่าเป็นหน้าหนาวบ้านเฮาเนาะ ก็เป็นจั่งใดล่ะ ถือว่าเป็นอากาศที่ดี ณ ช่วงนี้ วิวสวยงามตามถนนหนทางเต็มไปด้วยดอกไม้ ดอกหญ้าดอกไม้นี่แบบบานสะพรั่งแบบสวยงาม แล้วก็อากาศก็คือท้องฟ้าเปิด ถ้าเปิดแบบนี้เนาะจ้ะเนาะ ท้องฟ้าเปิดแบบนี้ก็ถือว่าสวยงามมาก <laughs> บรรยากาศดีมากๆ เลยแหละ ถ้ามีแดดก็คือโอเค ถ้าบ่มีแดด หรือว่าถ้ามีขี้ฝ้ามาบังเนาะจ้ะเนาะ หนาวบัดเนี่ย <laughs> เสื้อกันหนาวขาดบ่ได้ ออกนอกบ้านนี่เสื้อกันหนาวจะขาดบ่ได้เนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าอากาศส่ำตอนนี้ ณ ขณะนี้คือฝรั่งเขาจะพอดี แต่ว่าถ้าคนไทยน่ะ จะเป็นคือช่วงหน้าหนาวบ้านเฮาเลย คือออกแดด ออกแดดแต่ต้องใส่เสื้อแขนยาวอะ ใส่เสื้อกันหนาวอะ บ่แม่นเสื้อกันหนาว เสื้อแขนยาวอะ คือมันยัง ถ้ามีลมพัดมาก็คือมันหนาวอะ หนาวขนลุกเลยแหละ <laughs> บ่แม่นหนาวธรรมดาเด้ หนาวขนลุกเลยแหละ <laughs> วิวสวยอะ ท้องฟ้าเปิดเนาะจ้ะเนาะ ท้องฟ้าเปิด ถ้าแบบนี้ท้องฟ้าเปิดตอนกลางคืนนี่คือแบบสว่างจ้าเลยพี่น้อง ถึงจะบ่มีตะวัน บ่มีแสงแดด แต่ว่ามันจะสว่างแบบ 24 ชั่วโมง เป็นเขตดินแดนพระอาทิตย์เที่ยงคืน มันก็เลยบ่มืด ก็จะประมาณนี้ มื้อนี้คาดว่าจะเกี่ยวทั้งข้างหน้าและข้างหลังให้แล้วเนาะจ้ะเนาะ แล้ว เพราะว่าเฮาต้องฟ้าวนำแดดพร้อม เพราะว่ามื้อคืนนี่เป็นคือจั่งสิมีฝนตก แต่ว่าบ่ตก แต่ว่าเป็นแบบจั่งใดล่ะ เป็นแบบคือจั่งหมอกอะ ก็เลยฟ้าว ตื่นเช้ามาก็เลยต้องฟ้าว ฟ้าว ฟ้าวเกี่ยวเนาะจ้ะเนาะ ฟ้าวเกี่ยวเพื่อจะได้ตากแดด แดดกำลังโอเค ฟ้าวนำแดดนะ บ่แม่นหยังดอก แต่ว่าถ้ามื้อใด มื้อสันวันดีแดดๆ จั่งซี้อะ ตกบ่ายมา ฝนตกเฉยเลยจั่งซี้ก็มีเนาะ มันก็เลยเป็นอิหยังที่เดาสถานการณ์บ่ได้ เดาอากาศธรรมชาตินี่เดายากอีหลี ปีนี้เป็นปีที่แบบแปลกประหลาดจั่งใดบุ มีทุกฤดูในมื้อเดียว ฝนตก แดดออก ฟ้าฮ้อง <laughs> ลมหนาว มีทุกอย่าง เอาบรรยากาศมาฝากเนาะจ้ะเนาะ พามาเบิ่งฝรั่งเพิ่นเกี่ยวหญ้า ใกล้จะแล้วแล้วล่ะ แป๊บเดียวจ้ะ แป๊บเดียว บ่โดน เริ่มเกี่ยวข้างหลังบ้านช่วงประมาณ 8 โมง 7 โมง 8 โมง เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาต่อด้านหน้า คิดว่าทุกอย่าง ทั้งข้างหน้าข้างหลังเนาะ ก็คือก่อนเที่ยงอะ ก่อน 5 โมงเช้าจะต้องแล้ว เพราะว่าฟ้าวนำแดดนำ แดดกำลังดี คาดว่าตะเว็นน่าจะตกประมาณ 4-5 ทุ่มมื้อนี้ ก็ถือว่าโอเคอยู่ ตากจัก 2 มื้อ ตากจัก 2 มื้อก็น่าจะโอเค น่าจะแห้งทัน มันบ่แน่ไง เพราะว่าอาจจะมีฝนตกมา มันก็เลยต้องมาฟ้าวเกี่ยว ถ้าแดดดีๆ ก็ 2 มื้อโอเคเลย ได้ม้วน ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้เนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้พามาเบิ่งวิธีเกี่ยว อีกประมาณมื้อสองมื้อ พามาเบิ่งวิธีม้วน <laughs> ว่าเขาม้วนแบบใด คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้เนาะจ้ะเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ